อ้าวใครจะทำอะไรบ้าง
ใครจะดูใครจะอะไรหรือเปล่า
เก็บเสื้อผ้าไปเนี่ยไม่เอาไม่เอา
ไอ้เสื้อผ้าเมื่อกี้ไปเนี่ย
เยอะมากเลย
ฮะ ตังค์ใช่ไหมตังค์ออกเลย ตังค์อยู่เท่าไรเดี๋ยวถวายอาจารย์ไปเลย
ออกไปทำบุญ
อ่า
ไปเขาอะไร
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเผาเผาไม่ดี
ต่อตั้งบาป
กี้ลืมเมื่อเช้าลืมให้ถอดออก
เป่ามา
มีไหม มีไหมอ่านั่นแหละเอาเดินทางไปนั่นแหละ เอามีแค่นั้นใช่ไหม อ้าวขอนะ
สบาย
ใจสอง
ใจสองไม่
อ้าวครั้งสุดท้ายมาลงไป ครั้งสุดท้าย ลงกับแค่เชิญตะกอน สอง
กลับก่อน โชคดีครับ
จริงกัน
อ้าวอาจจะจุดจริงจุดไหมครับ อ้าวจริงเลย โยนเข้าไปข้างในโยนไปในเลย ล่าง
โอ้บานเลย
เข้าไปวางข้างใน
เนี่ยเขาเรียกอะไร นี่ไปนี่นี่นี่แล้วก็ อ่าครับอ่าช่วยไปช่วย
นะล่างมั้ง
เดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยว วันนี้นะ
ก็คงแค่นี้นะครับ
ของพ่อ ทำพิธี
ไม่ไปรอที่ไหนกันต่อ
พี่เพียน พี่เพียนผ้าที่เหลือเดี๋ยวเอาไปคืนพระลุงทางอ่ะ
เขาไม่มีของเมย์
สุดท้าย มนุษย์เราก็เท่านี้ พบกันที่เชิงตะกอนครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามก่อนที่จะไปพบกันที่เชิงตะกอน ขอพบกันที่ห้องน้ำก่อน เอา เอา ปาร์ต